ไงอีเฮียนิง กูไปแชทหน้าช่องมึงมึงก็บล็อกกู มึงกะว่าจะอุดปากกูได้หรอ งั้นกูอัดคลิปเสียงด่ามึงเอาก็แล้วกัน ไหนๆก็แชทไม่ได้ มึงกลัว เอฟ ซี หน้าไม่มึงจะตาสว่างเหรอฮะ แม่ พูดมาได้ อยู่เมืองนอกมา สามสิบกว่าปีไม่เคยมีผู้ชายฝรั่ง มาถามเลยว่าหาผู้หญิงไทยหาเมียคนไทยให้หน่อย มึงดูหน้ามึงสิ เขาเห็นหน้ามึงอะเขาก็กลัวได้อย่างมึงไง ใครเขาจะกล้าถาม อีจังไรอีจันทาน มึงดูเงาหน้ามึงก่อน อีอัปรีอีสมอีสำเพ็ง อีโสโครก และ อีเหี้ย
ไงจ๊ะอีหนิง แหมทำเป็นบล็อกกูนะไปแชทแล้วบล็อกเฉยเลย เห็นต่างไม่ได้เจ็บปวด เจ็บปวดอ้าว ว้าว อีหนิงกูเองค่ะป้าพูดถูกไหมป้าฝอยทอง ชื่ออวตารกูก็มาจากคลิปยักษ์หาฝอยทองมาไงอีจันทานอีโสโครกแห่งแรมโก้ อียูโรเปียนสามสิบปีขัดส้วมอีเมียฝรั่งจันทาน ทุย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 ว่าแต่คนอื่นนะมึงพอโดนเปิดมานี่แผลเต็มหลังเต็มหีเลยนะอีหีแตกฟองอีหีคอเทจชีสแหละอีโสโครก บล็อกกูนะกูแชทกูกูแชทไม่ได้ งั้นกูอัดเสียงด่ามันก็ได้นี่ เจอกันนะอีหนิง ไป
ไงอีเฮียนิง กูไปแชทหน้าช่องมึงมึงก็บล็อกกู มึงกะว่าจะอุดปากกูได้หรอ งั้นกูอัดคลิปเสียงด่ามึงเอาก็แล้วกัน ไหนๆก็แชทไม่ได้ มึงกลัว เอฟ ซี หน้าไม่มึงจะตาสว่างเหรอฮะ แม่ พูดมาได้ อยู่เมืองนอกมา สามสิบกว่าปีไม่เคยมีผู้ชายฝรั่ง มาถามเลยว่าหาผู้หญิงไทยหาเมียคนไทยให้หน่อย มึงดูหน้ามึงสิ เขาเห็นหน้ามึงอะเขาก็กลัวได้อย่างมึงไง ใครเขาจะกล้าถาม อีจังไรอีจันทาน มึงดูเงาหน้ามึงก่อน อีอัปรีอีสมอีสำเพ็ง อีโสโครก และ อีเหี้ย